สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับหนูอ้อมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับวันวันยังหวานอยู่
วันวานยังหวานอยู่
อันนี้
อายุอ้อมเพิ่งจะ29ค่ะ
ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นของคนอื่นเขาครับเตรียมไว้นะเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับพระเอกสุดฮอตของเราหนูอ้อม
อ๋อไม่ใช่ค่ะอ๋อค่ะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะวันนี้เราเตรียมเซอร์ไพรส์กับ
นะครับ วันนี้เกิดวันนี้พอดีเลย18 เมษายนใครนะใครนะ
เวีย 18 เมษายน คุณ Weir Sukollawat
Weir Sukollawat นะฮะเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์นี่เขาอยู่ที่
ห้องข้างๆค่ะ
ห้องข้างๆนี้นะ ไปพร้อมกัน นี่ เอ เซอร์ไพรส์
Happy birthday
To you Happy
Happy
birthday to you
Happy birthday, happy birthday,
birthday Happy birthday Happy
happy birthday to
To you
เย้
เย้
นี่เดี๋ยวของวัน เกิดใช่ไหม
birthday to you ค่ะใช
ขอบคุณครับใช่ครับใช่ครับ
่เกิดวันนี้เลย
ไป
ครับผม
เขินเขิน 29แล้ว
อะไรฮะ เอาวันเกิดไง
ครับ
เรานึกถึงวันวันยังหวานอยู่ตอนก่อน29ตอนมาก่อนที่จะมาถึงวันนี้นึกถึงวันวันเรื่องไหนคะ
วันในวันที่18 เมษายนเนี่ย
ก็จริงๆวันที่18เมษายนเนี่ย
ครับ
ก็จะคิดถึงแม่ก่อนคนแรก
เอาไหมคะ
คิดถึงแม่ทำไมล่ะ
แม่ทำไม
เพราะแม่ผมเกิด18เมษายนเหมือนกัน
โอ้เกิดวันเดียวกับคุณแม่เหรอ
วันเดียวกัน
ใช่ครับโชคดีเพราะจริงๆผมผ่าออกแล้ว
โอ้
อ๋อ
พอใกล้ๆวันเนี่ย
แม่เจ็บท้อง
ไม่รู้พ่อไปตุ้ยท้องป่ะ
แม่เจ็บท้องไง
แม่เจ็บท้องสิ
อืมเจ็บท้อง
แล้วพ่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ก็จะเป่า แล้วลมเบ่งมันออก
ลงใช่มันน่าจะประมาณ
ไม่ใช่
ก็เฮ้ยตัวท้องพอดี
ขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอ
ผมเกิดเพราะแม่พอดีเลยครับ
เกิดวันเดียวกับแม่
อ๋อเหรอดีจัง
ใช่ครับ
เวลาเดียวกันไหมเวลาใกล้ๆกันไหม
เลย ใกล้ๆกันไหมคะ
แม่
เกิดกลางคืนเหมือนกัน
เช้ากลางวันเย็น
ผมมาบ่ายๆแต่แม่กลางคืน
แม่ คนละรอบ
นี่จะบอกว่าเวียนี่กับแม่เกิด18 เมษายนวันเดียวกับแม่พี่เลย
ใช่ จริงเหรอฮะ
แม่พี่เกิด18 เมษายน
แล้ววันอะไรอีก
เอ้า
ฮะก็เอาเป็นวันเกิดแม่ไง
แล้ว
ก็เป็นวันเกิดแม่แล้ว
อ๋อวันเกิดแม่ป๋าก็เกิด 18 เมษายนด้วย
ทำไม เนี่ยพอแม่ถึงแบบว่าคิดถึงเวียตลอดเวลาชอบเวียมาก
นั่นไงอืม
แม่คิดถึงใครอีก
พ่อด้วย
พ่อทำไมพ่อ
พ่อก็ตาย18 เมษายนพอดี
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงใช่
อ๋อ
ไม่ได้มุกนะ
อ๋อครับ
ของ
เนี่ย
ครับครับ
อันนี้
พี่ก็ต้อง
เออ
ของป๋า
ไปฉลองวันเกิด
เป็นวันดี
พี่ต้องไปฉลองวันเกิดแม่ที่หลุมศพพ่อ
อืม
เล่าทำไมเนี่ยนี่คนนี้ก็
ไม่แต่ตอนนี้แม่เขา happy แล้วไง
นี่คนนี้ก็
อ่าใช่ใช่ใช่
วันเวลาผ่าน
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไปก็จะมีความทรงจำ
โอเคนี่วันนี้นี่บอกแล้วเตรียมของเซอร์ไพรส์ไว้ให้เพียเยอะให้เวียเยอะแยะมากเลยเพียบเลย
ครับ ครับครับ
สาวสาวทั้งนั้น
โอ้โห
จริงเหรอฮะ
จริง
แต่ละคนนี่พี่อยากจะบอก
สุดยอด
ว่า โอ๊ยตกใจ นึกว่าผีจะมารอสิง
เราจะเนี่ย
ตื่นเต้นนะเนี่ย
นี่เฮ้ยห้องนี้ผีเยอะมากเลยอ่ะไป
ครับ ไป
ดีกว่าไป
เอาเราไปคุยที่เวทีดีกว่า
เออ
ครับครับ
เฮ้ย
หรือนี่เป็นแฟน ไปพี่เวีย
ไป
แจ็ค
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
ของขวัญพี่เวีย
โอ้แน่นอนครับ
เตรียมไว้
เพราะวันเกิดนะ เกิดอะค่ะ
พี่เวียรภาพไงผมชอบมาก
ไม่ใช่
ใครฮะ
Weir Sukollawat
อ๋อคุณเวีย Weir Sukollawat
อันนั้นวีรภาพ
อันนั้นวีรภาพ
อ๋อชื่อคล้ายๆกันวอแหวนเหมือนกัน
นี่อาวอแหวนเหมือนกันไม่มีสระเอยอยักษ์
อุ้ย
โอ้โหป๋า
อันนี้เวีย
วันนี้
แต่ว่าเขาก็ดูนิสัยคล้ายๆกันนะ
ไม่คล้ายโอ้ยโหคนนี้ดีกว่าเยอะ
คล้ายไหม
คนนี้ดีกว่าเยอะโอ้ยอย่าไปเทียบคนนั้น
เดี๋ยวกัน
อ๋อเหรอ
โอ้ย
แล้วพี่วีเป็นไง
ดารารุ่นเก่า
อ๋อเหรอว้ายตายแล้วแรงมาก
ข้างในจะตายยังแล้ว
ข้างในมีของขวัญให้นะครับให้พี่เลือกนะครับผม
ของขวัญ
ครับ
สองกล่องด้วยกัน
ครับ
กล่องที่หนึ่งนี่ทางด้านนี้ครับใกล้ๆป๋านี่
โอ้ย
ครับ
และกล่องที่สอง
เอากล้องไหนก่อนกล้องไหนก่อน
ครับ
กล่องไหนดีคะ
ให้พี่เวียเลือกก่อนเลย
กล้องไหนก่อน
กล่องหนึ่งกล่องสอง
เอาใกล้ๆป๋าก่อนแล้วกันครับ
กล้องนี้นะ
คุณจะเอากล่อง
กล่องที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งครับ
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่เขาบอกข้างในนี่หนักแน่นอนจัดหนักแน่นอน
ขนาดนี้ต้องไม่
ไม่ธรรมดา
ข้างในเจ๋งแน่นอนเซอร์ไพรส์
ต้องเป็น รับรองต้องเป็นสิ่งมีชีวิต
พี่แน่นอน
เชื่อพี่เป็นสิ่งมีชีวิต
ใช่ สิ่งมีชีวิต
เป็นสิ่งมีชีวิต
ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่ง
แต่มาจากดาวเราหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ไม่อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแต่ว่าถ้าไม่เปิดตอนนี้จากสิ่งมีชีวิตมันอาจจะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตได้
อาจจะตายได้
เพราะมันอยู่ในนี้นานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันอยู่ในนี้ รอ
โอ้โห ทำไมผมไม่เล่นแบบนี้
เดี๋ยว
พี่เวียไปด้านนู้น
ยืนแค่นี้เดี๋ยวแค่นี้เวลาเปิดมาพบสิ่งชีวิตสิ่งมีชีวิตจะได้พุ่งออกมาครับผม
กระเด้งออกมา หาเลย
สิ่งมีชีวิต ออกมา แต่แทน เอ๊ะ โอ้ตายแล้ว
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
น้องลิลลี่พี่บอกน้องลิลลี่แล้วบอกว่าให้มาเซอร์ไพรส์ พี่เวียเขาพร้อมเอาจานเกินโอ้ยตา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 ย
ออกมาดิออกมาดิโอ้โห
ตายแล
ตายไม่ต้องกิน้แล้ว
ว
บอกให้
โอ้ย
เอา บอกให้มาเซอร์ไพรส์นี่แน่ไงพี่เวียน้องลิลลี่เขาบอก
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเขาบอกรู้จักเวียตั้งแต่สมัยอยู่ขอนแก่น เรียนป .4 มาด้วยกันกับน้องลิลลี่
เหรอ
ใช่ไหมพี่เวีย
ชื่อแตงกวาค่ะ
อ้าว
อ้าว
เคยมีเด็กชื่อแตงกวาไหมแฟน
ให้ตามลิลลี่
เคยครับ
ชื่อแตงกวาเคย
เคยครับ
เขา แตงกวาน้องแตงกวา
เป็นอย่างนี้เหรอ
แตงกวานี่ใครคะ
นี่พี่เวียไงคะ
พี่เวีย
ก็เวียแต่ว่าที่เวียที่หนูรู้จักไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะคะ
อุ้ยตายแล้ว
เวียหน้าตาอย่างนี้นะคะเวียอย่างนี้นะคะหน้าเขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ไม่ใช่เวียที่หนูรู้จักหน้าตาดีกว่านี้ค่ะ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีเวียที่หน้าตาดีกว่านี้แล้วค่ะจริง
พี่เวียหน้าตาดีกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ
ว้ายนี่ผู้ชายเลยหน้าเหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลย
ใช่
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
น้องขา
อ่ะ
ตกลงน้องแตงกวาคนที่คุณเคยรู้จักคนนี้ป่ะหน้าตาอย่างนี้ป่ะแตงกวา อ้าวหัวเราะหัวเราะดูสิดูสิ
ไม่ใช่อ่ะ พี่ก็เจอที่อุดรแล้วเหรอ
ไม่ใช่ขอนแก่น
อ้าวน้องไม่ได้มาจากขอนแก่นเหรอ
เขามาจากขอนแก่น
น้องมาจากอุดรเหรอ
มาจากอุดร
แล้วพี่บอกให้น้องนั่งรอนี่แล้วน้องไปเอาเลยข้าวเข้ามากิน
โอ้ นี่จับแต่ตู้แต่ตีสี่กี่ชั่วโมง
ตกลงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เหรอไม่เคยรู้จักคนนี้เหรอ
อยู่อุดรอีก
แจ็คพาไปเลยพา
ไม่ใช่อ่ะ
มานี่มานี่มานี่
ไปเก็บ
ไปใครอ่ะ
ไปกับทุนนั่น
ไปกับ
เสีย
ไว้
แก๊งหนึ่ง
หน้าหมด
ไปกับไอ้เนี่ยเดี๋ยวพาเงียบ
แก๊งหนึ่ง
พาไปไหนนะ
มานี่มานี่
ไป แล้ว
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
คู่นี้ไม่มีเลย
โอ้โหผิดหวังมากหนูอ้อม
ดูสิอะไรก็ไม่รู้ว่า
นี่เอาเวีย
คุณเวียทางนี้
โอ้โหเมื่อกี้เห็นยืนอยู่นี่เราก็หันไปคุยดิ
เอาเปิดไปแล้วกล่องหนึ่งของขวัญเป็นไงคะประทับใจไหมคะ
โอเคครับ
ได้ไหมอย่างนี้
อันนี้
เออ
จะไม่เซอร์ไพรส์นี่กะมาเซอร์ไพรส์กะใช่เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
เราเอาอีกกล่องหนึ่งไหม
ไอ้กอง
มีกล่องหนึ่งเซอร์ไพรส์กว่า
นี้ป๋าจัดมาเลยจริงๆ
มา เหรอจริงเหรอป๋าจัดเลยเหรอ
โอ้โหหน้าตาน่ารักเขาบอกว่าเคย
แน่ใจไม่ใช่มานั่งจกข้าว
โอ้โถ ไอ้เจ้าคนนี้เคยไปขอเบอร์น้องจ๋าพี่ขอเบอร์หน่อย
ว่า
ผู้ห ญิงไม่ให้พับเอาขวดตีหัว
ป๋านี่ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้น
ผู้หญิงแทนที่จะสลบลุกขึ้นมาเตะกลับเปี้ยง
โอ้ โอ้ โห
คือคนนี้เหรอ
ผู้หญิงนี่ดุมาก
ว้ายตายแล้วจริงเหรอไม่อยากจะเชื่อ
เดี๋ยวป้าเอ้ยเดี๋ยว
คนนี้เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ
เปิดไม่ออก
เมื่อไหร่ฮะตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยคนนี้มาตีสามคนนี้มาตีสาม
เอาให้ดีนะ คนนี้มาตีสาม
น้องหยุดกินข้าวหยุดกินนั่งยองกินข้าวอยู่ในนี้
ไม่แล้วเรื่องแล้ว เดี๋ยวแล้วคดีเรื่องนี้คุณเวียก็ถามว่าเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่สมัยไหนคะ
มัธยม
มัธยม
เคยเรียนใช่ไหมมัธยม
เคยเรียนใช่ไหมใช่สิคะ
ที่เรียน
สาธิตเลยเรียนสาธิตขอนแก่นใช่ไหมไอ้น้องแต่น้องคนนี้เขาไม่ได้อยู่สาธิตขอนแก่นเขา
ใช่ครับผม
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่โรงเรียนหนึ่งเซอร์ไพรส์เฮ้ยคุณมาฝั่งนี้ดิ
มาคุณมาทางนี้สิคุณต้องมาดู
คุณมาฝั่งนี้ดิคุณมาฝั่งนี้คุณพอเปิดมาปุ๊บคุณจะได้นั่นครับแน่นี่ขอดูน้อง1
มาคุณมาอยู่ตรงนี้
2 3 แวบเน่
ไหน
เน่ เน่เอาเยอะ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 เน่
แม่ คุณเวีย ใคร
อ้าว
ใคร
อ้าวตัวเล็กๆตัวเล็กๆครับ
ใครคะ เดี๋ยว ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะรายการขอต้อนรับน้องแตงโม
ครับ
นี่ไอ้คุณรู้จักกับพี่เบียร์เขาได้ไงเนี่ย
เจอกันครั้งแรกก็ช่วงสงกรานต์
แต่น่ารักนะเนี่ย
นะ
นะคะ
น่ารัก
เจอกันตอนสงกรานต์
ผมมี
ค่ะ
น้องก็เต้นอยู่บนไม่ใช่
โอ้ย สมัยก่อนไม่มีอย่างนั้น
ป้า
ไม่มีเหรอ
สมัยก่อนไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีค่ะ
อ๋อสงกรานต์อะไรอ่ะ
สมัยก่อนแบบใสๆใสๆ
นึกว่าอยู่บนกระบะ อยู่กระบะดีบ้า
ก็ เจอกันตอนแรกช่วง
บ้า
สงกรานต์
สงกรานต์เป็นแบบ
สงกรานต์
ค่ะก็เล่นใกล้ๆกัน
สวยนะเขาเล่นน้ำกันน่ารักน่ารักแล้วเรียนโรงเรียนอะไรครับ
ใช่ค่ะ กัลยาณวัฒน์
กัลยาณวัฒน์
กัลยาณวัฒน์อยู่คนละโรงเรียนไป
คนละโรงเรียน
อยู่คนละโรงเรียน
เจอกันตอน
สงกรานต์
สงกรานต์
ค่ะ
หนูอยู่ชั้นอะไร
อันนี้ก็เขินนะมัว
อยู่ชั้นอะไร
อยู่
ติ้วตู้ไปมา
ตอนนั้นอยู่มสามขึ้นมสี่ค่ะพี่เวียเขาจะขึ้นมห้า
อุ้ยตาย
วิแล้วยังไง
สิ่ง
ห่างกันหนึ่งปี
ล่ะ
เล็กๆที่เรียกว่ารักจริงม.3 ขึ้นม.4
สิ่งเล็ก
กำลังจะปิดจากคอซองเป็นชุดม.ปลายว้ายส่วน
ครับ
ๆแล้วยังไงแล้วยังไง
พี่เวียอยู่ชั้นอะไร
อยู่ขึ้นมห้า